ยำถนนบางลานะคะ
ไปรถเหรอ
อนุญาตถ่ายนะแม่
จ้าไม่มีปัญหา
แม่แซ่บ
โอเคนะ
ว้าว
ทีหลังเอามือนี้ลูกอันนี้มือใหญ่
ตี 3นะคะเพื่อนๆ
เอาหยิบถั่วใส่ให้พี่เขาหน่อย
อุ้ยยั่วๆจ้า
จวดจวดจวด
ยั่วๆจ้าแม่
ร้านนี้20 ปีแล้วลูกรับรองอร่อย
ขาย 20 ปีคุณแม่ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านแม่ปรุงลูกไงข้างล่างเนี่ยป้าย
ร้านแม่พงร้านแม่พงนะคะ เพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวป่าตองนะคะถนนบางลามาด้วยนะคะ ร้านแม่พงค่ะยำรสเด็ดรสแซ่บค่ะ เลิศกระเริดกระย่าง ไฮ
ขอบคุณมากลูกค่ะ วันนี้แม่ให้กุ้งกับหอยเยอะกว่าเมื่อวานนะเห็นไหม
ใช่ไหม
จ้าแม่ หอยมันอร่อย
เมาเมาเลิฟเลิฟเนี่ย
ขอตักได้อะไรมากค่ะ โอ้ยเร็วมากถ่ายไม่ทันแม่ เร็วมากค่ะ professional มาก
จ้า
ถ่ายไม่ทันเลยค่ะแม่ ใส่ผักกระเฉดน้ำให้โซไหมเนี่ย
จ้า
คุณแม่ค่ะร้านไม่พงค่ะเป็นคนจังหวัดใดละยายเจ้า
ขอนแก่นลูก
โอ้ยอำเภอใดแม่อยู่ขอนแก่น
แม่อยู่ในเมืองแม่อยู่บ้านสะอาดอยู่บ้านเดียวกันรัตนสิน
โอ้ บ้านสะอาดบ้านรัตนสิน
บ้านเดียวกันรัตนสินอยู่ใกล้ๆกัน
โอ้บ้านเดียวกับรัตนสินแม่ใส่ผักกระเฉดเยอะๆหน่อย ชอบผักกระเฉดค่ะแม่ร้านไม่พงนะคะขอนแก่นมาอุดหนุนได้เด้อค่ะ แต่แซ่บมากเลยค่ะ
ถ้าเข้ามาบางลาบอกมาเลยแม่ปรุงบางลาเจ้าเก่า
20 ปีแล้วจ้า
ขายมา20 กว่าปีแล้วลูก
สัก10 ปีที่แล้วฉันก็เห็นเจ้ายาย
แฟนแม่ขายที่ผู้ชายฟันลงหล่อๆขายกับหลานบางคนอ้วนน่ะจำได้ไปบัดนี้
เอ อใช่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  จำได้แล้วกันว่าฟันหล่อ
เสียไปมา 20 ปีบัดนี้
จริงค่ะแม่ไม่จกค่ะ แม่ไม่จกนะคะทุกคน
ถ้าแม่ปรุงจันทร์น่ะร้านนี้ร้านเดียว20 ปีแล้ว
เอาก็2 นาทีหนึ่งแม่เอ้ย เฮ็ดเร็วหลาย
มันขับไหมล่ะ
ขอ 3 นาที
เวลาลูกค้ามื้อนี้
ขอ3 นาทีแม่ เอาเผ็ดไหมน่ะ เอาเผ็ดเผ็ดนะแม่
เดี๋ยวชิมดูก่อน
เอาจวดจวดอือหือ
จวดๆจัดให้เอา
ยั่วๆจัด
เมื่อก่อนแฟนแม่ขายกับหลานอยู่เนี่ยผู้ชาย
เออว่าหน่อย
ยังไงแกนอนเร่งๆอยู่นั่นไงผู้ชายแฟนแม่
เออ โอ้โอ้โอ้
ลูกชิมไม่จวดไม่ต้องอันนั้น โอเคไหม
ว้ายปังมากค่ะแม่ อื
โอเคนะ
เลิศขอตักขัดถ่ายหน่อย ตักไทย ยั่วๆจ้า
ที่ลูกไม่เห็นแม่เมื่อก่อนแม่ขายอยู่ซอยแต่สบายแต่พอแฟนแม่ขายอยู่นี่
เออ อืมว่าหน่อยว่าหน่อย เออ ใช่เลย
แยกกันขายคนละคันเมื่อก่อนนั้นน่ะ ช่วงนี้มันยังไม่โอเคเท่าไหร่เลยขายคันเดียวก่อน
เลิศ ตอนนี้อะไร อืม สวัสดีค่ะ ย้ำด้วยค่ะ อืม อืม
แซ่บหลาย
ครับแล้วเท่า ปลาหมึกอืมอืม ถ้ากูไปละไว้เนี่ยเปี่ยง
คือตายอย่างล้าไว้
บ่เคยเปลี่ยนบ่เคยไป เนาะ
ได้ก็ไปด้วย
อืม ไปทางนี้แต่ ละไว้ไปทางใด
พูดเหลือทั้งในเมียงพูดเหลือเราไว้
ในเมืองไปทางผิดแต่
เออขี่ออกไปทั้งกระตาก็ได้
<coughs> อืม
ไปได้หลายทาง
จอ ไปทางใดใกล้ เนาะ อืม
นี่ไปอย่างลาไว้ ไปบีดนี่สิ
เออ น้ำเปล่า <coughs> แล้วอยู่ประเทศเนี่ย
แต่ พม่า
อืม
นางก็มักแต่งตัว
เหรอ
เออ นางก็บ่ทันได้ใส่ชุดแสกจักเที่ย
อืม
ใส่แต่เสื้อยืดกางเกงยีน
ลูกสาว อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ How old are you?
ไม่รู้ <laughs> นับละ อะไร
อายุ
อ๋อ
10
<laughs> อันนี้
You speak English?
บ่ได้
เอาไม่ได้แล้วจะมาขายของให้ใคร
อันนี้
20
โอเค
อ๋อ อืม อันนั้นเมียนมา
อะไรမြန်မာ
เมียนมา
โอเค
อืม เมียนมาโอเค อืม
No.
Why?
No.
You like อืม Come on ประเทศเนี่ย ลูกสาวเคยได้กินมายัง
เป็นหยังหรอ
เปิด 24 hour เลยเตี่ย
เออ หม่องทางนั้นเปิด24 ชั่วโมง
โอ้โห อือหือ กินไหม
ไม่เก่ค่ะ ไม่เก่
กินกับคุณแม่
เก่ค่ะ
มากิน
เก่ค่ะผีค่ะ สวยค่ะ
มากิน กินด้วยกันไอ้ยะมา
อันนี้เก่ค่ะ
ข้าม เอาช้อนแนบช้อนไหมอยู่ใส่ปะนี่นี่นี่ มานั่งนี่
อ่า
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
อันนี้นะ
สวัสดีคนไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคนไทยกินกินค่ะลูก กิน เธอมาอีกให้ลูกสาว ลูกสาวเมียนมา
မြန်မာค่ะ
กินเลยแม่อิ่มแล้ว กินเลยแม่อำอิ่มแล้ว
เออ
หยุดกิน
เออค่ะ
หยุดกินให้หมดนะ กินให้หมดนะ กินเลยไม่ต้องเกรงใจคุณแม่เออ
สวัสดีค่ะ
น้องพ่อเป็นน้องพ่อเป็น
ค่ะ
กินกิน
ค่ะ
กิน ไม่กินไม่ตก กินเลยค่ะลูก อร่อยเนาะ เอาแม่นี่นี่ช้อนนี่ค่ะ
อ๋ออันนี้ค่ะ
เดี๋ยว
ดีค่ะ
เผื่อไม่เป็นโควิดลูก <laughs> ภูเก็ตแฟนตาซี สวย
อืม
อยู่นานหรือยัง ภูเก็ต
โอเคภูเก็ต
นานยัง How long
မြန်မာ
เพิ่งมา
ไปค่ะภูเก็ตค่ะ
วัน
อ๋ออันนี้ค่ะ นี้
9 เดือน
<laughs> อันนี้ค่ะอันนี้
8 month
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
อู้จะรีบจะรีบเนี่ยโอ้
เออ
โอ้
<laughs>
อยู่ 9 เดือนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ได้เงินเดือนเท่าไหร่
นะ
ได้เงินเดือนเท่าไหร่
อันนี้
ทำงาน
ทางงาน
ได้เงินเดือนเท่าไหร่ How much
อามาซี อันนี้
9,000
ข้าวผัดค่ะ
โอเคไหม
โอเค
เออ good นะ
โอเค
กินอยู่น้ำเพลินเบิดไปยัง ได้ส่งตังกลับบ้านไหม ฮะ ได้ส่งตังกินเลยกินเลย กินไปด้วยคุยไปด้วย ไม่อิ่มแล้ว ลูกสาวได้ส่งตังกลับบ้านไหม You speak English?
อีกหนึ่ง no no ค่ะ
No, no. เอากิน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  <laughs> Sorry, sorry. กินให้หมดนะ
อืม
อันทำไมเขาไม่กินเลย
มากินค่ะพี่
ลดหุ่นเนาะ
พี่ลืม
<laughs> เราต้องกินเยอะๆกินกิน
ค่ะ
ชื่ออะไร
สองค่ะ
ชื่อโซ
ค่ะ
เอานี่เขาชื่อโซ
อะไร
<laughs> อีดอกชื่อเหมือนกันอีก
สองค่ะ
ชื่อโซเหมือนกัน
โอ้
เออ
โอ้ อืม สองสอง
โซโซ
อ๋อ
เนี่ย โซโซ กินเลยกินเลย นี่กุ้งค่ะ นี่กุ้ง
ค่ะ
โซ
ค่ะ
อยู่มา อยากเป็นกะหรี่ไหม <laughs> อยากเป็นกะหรี่ไหม
สวยค่ะพี่
สวยสวยเหมือนกันกินเลยค่ะ <coughs> นี่อยู่ ถามอะไร เคยมีผัวยัง มีผู้ชาย
ไม่ใช่ อะไรคะ
แฟนน่ะ love
No <laughs> มี
Never ฮะ
มี
แต่ you sexy นะ
เซ็กซี่
you sexy
อ๋อ
ถ้า you แต่งหน้าดีๆ you sexy
เซ็กซี่ค่ะ
you กินฮอร์โมนยัง
อ๋อ อะไร
ฮอร์โมน
มันยังบ่รู้จะกินดอก
ฮอร์โมน
เหรอ มันมีดิกชันนารี ต้องมี นี่กินกุ้งกุ้งกุ้ง
อันนี้กูค่ะอันนี้อะไรคะ
ฮอทดอก
อันนี้อะไร
โคย
คอย
<laughs> อีดอกกินมันจะอืด โคย แฮปฝรั่งไหมล่ะแถวเนี้ย
นี้ค่ะเมียนมา
เมียนมา
ซอเมียนมาครับ เป็นหนูค่ะ
มันมืดมากเลยลูกแม่มองไม่เห็นลูกกินก่อนค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
กินก่อนค่ะ
เกมค่ะ
กิน คืออะไรเหรอลูก
เป็นหนูค่ะ
อินเทอร์เน็ตเหรอลูก
ฮัลโหล
Hello Thailand
บ๊ายบาย
YouTube มามา YouTube
นี่ค่ะ
เป็นอะไรล่ะลูก
เป็น
อะไร นั่งทำอะไร Facebook แฮป Facebook ก็ได้ส่งเงินกลับบ้าน
เออ
เพราะว่ากินอยู่นำเพิ่นเนาะ บ่ได้มี
ก็ได้ส่งตั่ว
เราก็ต้องกินอยู่นำร้านเนาะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวขายนำติ
เออ
อ๋อ
เพิ่นเฮ็ดกับข้าวขายมื้อนี้ตั่วเพิ่นบ่มีลูกค้า ซุมื้อแฮ่งหลาย
<coughs> ก็เลยได้เงินส่งบ้าน
เป็นหนูค่ะ
อะไร เร็วๆมี
อันนี้
Wi-Fi บ่อยู่นี่
มี
กุญแจรถอยู่นำไผ
มึงตั่ว
อ๋อคุณแม่ปวดตีนหลายลูก คุณแม่เจ็บขา เนี่ย โอ๊ย
อะไรค่ะ
เอารีบใส่ล่ะผู้ชายน่ะเยัย
ก็มันบ่มีเลยล่ะยังบอกอยู่
กลับไปนอนสิ
ไปขี่รถอ้อมไปหน้าบีชตั่วคันมันบ่อยากไปนอน
เนาะ ย้อนอย่างวันหยุดเนี่ยเมื่อคืนอ่ะ Holiday เนาะ พาไปตะเลิดตะเลยไปเปียก เนาะไปสวยๆอยู่นั่นเทคกันนี่สวยๆเข้ากล้อง
สวยค่ะ ค่ะ
Password no
นี่ค่ะ อันนี้ ไม่รู้
อินเทอร์เน็ตไม่รู้
นั่นไงเบอร์โทรศัพท์ร้านนั่นน่ะ พัดเบิร์ดอะ ข้างๆมัน
เอาโนน
อันนี้ค่ะ
อันนี้เหรอ yes
นี่
อันนี้
yes
อันนี้
นั่นน่ะเออนั่นแหละเบอร์นั้นน่ะ นั่น
นี่ค่ะ
ป้ายใหญ่นั่น
อ๋อ
นั่นแหละพาสเวิร์ด
ชื่อร้านอะไรล่ะ
บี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 
ป้ายอันไหน
บีบีมัสซา
จีบี
เออ
ศูนย์นั่นไงลูก ศูนย์กินค่ะลูกกินค่ะ กินให้หมด คิดถึงบ้านไหม มามะป๊าป๊า
ป๊าป๊า
กินก่อนกินค่ะ
โอเคค่ะ
กินเลยค่ะลูกไม่ต้องเกรงใจ ตนนะสัว เฮาไปไกลบ้านเนาะสัวเฮาไปอยู่เมืองนอกเฮ็ดจังไดเนาะเฒ่าเนาะ
กูค่ะกี
เกลือกุ้งค่ะ Yes good
เกเกม
กิน
โอเค
ใช้มือเออกินเลยใส่ปากเลย
ค่ะ อันนี้ค่ะ เกค่ะ
ยัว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 ค่ะกิน
อืม อืมกองกองนี่อันนี้ อันนี้ค่ะ
Yeah
อืม
เยี่ยม
อืม
number one
อืม
สวย
ให้พูด
พูดเลยพูดกับ FC
ค่ะ
แฟนคลับ พูดภาษาพม่าสิ
อืม
ภาษาพม่า
ประมาณ อะไร
แนะนำตัวเป็นภาษาพม่า พูด My name
My name is Zo
no but พเมียนมา language
မြန်မာ อันนี้
อันนี้ก็ปันยำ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  you say like your language
မြန်မာอ๋อမြန်မာလူပြဲအောင်
Yeah นี่ My name is Sophia La from Thailand you
So ไอ้แย่ မြန်မာ อะไรอืม
ชื่อ
ชื่ออะไร
พูดภาษาพม่า
ชื่อยูโซค่ะอันนี้
No เมียนมา
อ๋อမြန်မာလူမြန်မာဇောပါโอเคค่ะ ဇောပါ
โซบา and
อืม
พูดอีกหมอ
มอ
พูดอีก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีผัวหรอลูก
มีแฟนหรือยัง
ภาษาพรามพม่า
ประมาค่ะ
You want ผัว No
โนค่ะ
มีปะปะมามา You say พูดภาษาพม่า
ประมาค่ะ
No ฮะ no ไทย
ไทยค่ะ
not ไทย
อ๋อประมา
เออ
หนู
เมียงกะละบะ
อ๋อเอเมียงกะลาบา
you speak พม่า
เมียงกะลาบาကျမနာမည်ဇော်ပါ
เออ
ကဲကမ်လာလာစားကြပါ
อ่า
ဒီမှာ
นั่น
လာကြပါ
อ่า
โอเค
อ่า อ่าพม่า say โอเคเหรอ
โอเคค่ะ
same same
ค่ะ
ถ้าไม่โอเคล่ะ
ซูเปอร์ซูเปอร์
อ่ะ ถ้าไม่โอเคล่ะ
โอเคค่ะ
No อีดอก อีดอก พูดกันไม่รู้เรื่อง โอ้ตายแล้วเพราะนั่นกับมาอยู่เมืองอันนี้ได้เนาะ
หาก็มาบอกภาษาไทยภาษาไทยเก่ง
ภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษนางก็บ่ได้
9 เดือนแล้วอยู่ทนนะ
นางบ่ค่อยได้ไปไสนางก็อยู่แต่ร้าน
ฮะ ได้ยังลูก กินหมดยัง เอาเฮ็ดอีหยัง ทำอะไรอีก <coughs> อะไร YouTube เหรอ
เป็นหนูค่ะ
YouTube
เป็นหนูค่ะค่ะ
YouTube
ค่ะอันนี้ค่ะค่ะ
You Channel
ค่ะพี่อันนี้
อ๋อ
อันนี้ค่ะ อืม
YouTube
มัน
เนี่ย Facebook
อืม
ไม่อย่างล่ะ
อันนี้
อีหยังล่ะสู นางจะพูดอะไรคะทุกคนโอ้ย
กำลาอันนี้
ใครเข้าใจก็ไม่ล่ะ
กำลา
อ๋อ
พี
แล้วเดน
สวย
เอา take photo
เจอค่ะกำลา
เอา to take it
อืมอันนี้
อ๋อ
พี่
วิดีโอ
อะไรอืม
นี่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 เดี๋ยวแม่จะบอกลูก นี่ค่ะลูก นี่ No ใจเย็นๆ มานี่ โอ๊ย กูยังทำเพนเลย อีดอกมึงสลวนกิน กิน สลวน ขนาดโทรศัพท์ตัวเองนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะอันนี้ค่ะ
วิดีโอ นี่นี่นี่
วิดีโอ
just here
อืมไม่รู้
You don't touch ไปยัง มันไม่เดิน
อืมอืมเป็นหนูค่ะ
มัน ว้ายมันยากเถอะเนาะ
อันนี้
ฮะ
อันนี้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 
เออมันเต็มเหรอ
ค่ะเส้นเส้นค่ะ
ฟูลบลบลบอย่างเงี้ย
อืมอันนี้
เออ
อันนี้สวย
อ่า เออเออ
เป็นหนูค่ะ เป็นหนู
อะไรอีกลูกทำอะไรลูก ลบเหรอลูก memory เต็ม
อืม
โอ
อัน้นี้
ยเนาะโอเค
อ่า
เอารูปอะไรเยอะแยะล่ะลูก
อืม
ทำไมมีรูดรูดรูดเลยค่ะ
ค่ะ
รูดค่ะ โอ้ you like natural เนาะ
<laughs>
รูปธรรมชาติเต็มหมดเลยนางเป็นคนใจดี
ค่ะ
เฮ้ยฮัลโหลสลามสลาม
เอ้อันนี้พี่แจ๊ค
สลาม massage massage ค่ะ pedicure manicure บุ้มบุ้ม
พี่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้ ค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ I come from Thailand
ค่ะ เอโอเค
จากประเทศไทยนะคะ
โอเค
จะนี้อยู่กับน้องโซ
ค่ะ
I am my name Sophia nickname So you can call me So นะคะ
โอเคค่ะ
โอเค
<laughs> บ๊ายบาย
ชอบน้องเขามากค่ะ ขอให้ได้เงินเยอะๆ
ค่ะ
มีฝรั่งมารับเลี้ยงนะคะ
ค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเค
YouTube เหรอ
<laughs> ยูทู
โอ้ you YouTuber เหรอ How many follower อ่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กินกับน้องโซ
ค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ใครอร่อยก็เม้นมานะคะ ใครหิวก็เม้นมาไหนใครเห็นแล้วน้ำลายแตกเม้นมานะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ พร้อมกับน้องโซค่ะ